การฝึกจิตคือการฝึกให้ จิตมีวินัย ให้จิตอยู่ในโอวาท ให้จิตเชื่อฟัง ให้จิต หายพยศ การฝึกจิต ใช้ความ อดทน อดทน เพราะมันไม่ง่าย ไม่ทันใจ ศัตรูของความอดทน ก็คือความคาดหวัง ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้เร็วๆ อะไรจะเกิด จะเกิดได้เพราะเหตุปัจจัยพร้อม มันก็มีหน้าที่สร้างเหตุสร้างปัจจัย ถึงพร้อมเมื่อไร ผลก็จะปรากฏ ถ้าผลยังไม่ปรากฏ แสดงว่า เหตุปัจจัยยังไม่พร้อม จิตเราจะเพลินกับความหลากหลายคิดนั่นคิดนี่ ตลอดเวลา ทำให้จิตอ่อนแอ พลังจิตก็ รั่ว ไหล ตามตาหูจมูก ลิ้นกาย ไหลด้วยความ เพลิน ในความจำเพลินอยู่ในความคิด เราจึง ต้องให้จิตทำงาน ให้จิตทำความเพียร โดยให้จิตน้อมไปสู่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่อเนื่อง เราไม่ต้อง สู้กับ อารมณ์ เหมือนเราอยู่ใน เมือง อยู่ในกรุง ไม่ต้องไปชน คนที่สวนทาง เขาก็เดินของเขาเราก็เดินของเรา ความคิด ก็ธรรมชาติอย่างหนึ่ง อย่าไปสนใจมัน อย่าไปยินดีกับมันอย่าไปยินร้ายกับมันอย่าไปมัวสุมกับมันอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แต่พอเราเพลินกับมันแล้วสนใจมันสงสัยมัน ยากละ เราอยู่กับลมหายใจ เข้าลมหายใจออก อยู่กับลมหายใจอย่างไร จิตจะไม่เบื่อ นี่สิ่งท้าทาย สติปัญญา ของนักภาวนาตั้งแต่ต้น เพราะสิ่งที่ไม่กระตุ้นไม่ชวนให้ โลภโกรธหลง ก็ไม่มีอะไรดึงดูดจิตให้ไปอยู่ตรงนั้น ท่านจิตพร้อมจะเบื่อ ในสิ่งที่ไม่กระตุ้น แต่เราก็ต้องวางแผน ว่าจะต้องมี กุศโลบายและเทคนิคทำให้จิตพอใจกับสิ่งที่ ไม่น่าตื่นเต้น อาจจะคิดอย่างไร จะมอง การภาวนาอย่างไรจะสร้างกรอบของการกระทำ อย่างไร ความรู้สึกพอใจ ในงาน จึงจะเกิดขึ้น ถ้าเรา เก่งทำได้กับ ลมหายใจ เรื่องการ ป้องกันความเบื่อและการ ละความเบื่อที่เกิดขึ้นในกิจกรรมทางโลก ง่ายนิดเดียว ลมหายใจมันยาก แต่เราก็ทำได้ ถ้าเรามีความ เชื่อมั่น ว่า กิเลส เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จะดับทุกข์ก็ต้องดับกิเลส เห็นชัดในข้อนี้เชื่อมั่นในข้อนี้ ความกระตือรือร้น ในการจัดการกับกิเลส ก็ย่อมเกิดขึ้น ที่ในการ จัดการกับกิเลสเครื่องมือ ที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือสติ ขาดสติสติยังอ่อน ไม่มีวันไม่มีทางไม่มีหวังเลยว่า จะจัดการกับกิเลสได้ ดังการเจริญสติ กับลมหายใจมองใน บริบทของการดับทุกข์ เห็นความสำคัญ เห็นว่าการเจริญสติ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก คือการสร้างเหตุสร้างปัจจัย ของการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา พระอริยเจ้าจำนวน มากนับไม่ถ้วน ได้ พ้นทุกข์ ได้บรรลุธรรม ด้วยการกำหนดลมหายใจ เราจึงเธอได้ว่าการ เจริญอานาปานสติ คือการ เจริญตามรอยของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เราก็บูชาคุณของท่านโดยการปฏิบัติตาม ลมลุกคลุกคลานไม่เป็นไร ธรรมดายอม เพราะไม่มีทางอื่น